พญานาคตอนที่8เรื่องราวมีอยู่ว่าในกรุงหังสวดีมีบุตรของตระกูลที่มีทรัพย์สมบัติมากอยู่สองคนซึ่งเป็นสหายกันทั้งคู่นั้นต่างก็มีอัธยาศัยในการให้ทาน เมื่อบิดาของแต่ละคนล่วงลับไปแล้วจึงได้ครอบครองสมบัตินั้นทั้งหมด วันหนึ่งทั้งสองท่านได้เรียกคนจัดการคลังรัตนะของตนมาแล้วได้ตรวจดูสมบัติเห็นทรัพย์มากมายประมาณค่าไม่ได้ เกิดความคิดว่า บิดาและปู่ของเราสะสมกองทรัพย์สมบัติมีประมาณมากมายเช่นนี้ไว้แต่นำติดตัวไปไม่ได้เลย เราจะหาอุบายนำทรัพย์นี้ติดตัวไปให้ได้ ทั้งสองท่านจึงได้ให้สร้างโรงทานคนละ4แห่ง คนหนึ่งได้ให้มหาทานแก่คนกำพร้าและคนเดินทาง โดยจะถามก่อนว่าต้องการสิ่งใดแล้วจึงให้ในสิ่งที่เขาปรารถนาได้สมัญญานามว่าคนที่ถาม ส่วนอีกคนหนึ่งไม่ถามเลยว่าต้องการอะไร นำภาชนะที่เขาถือมาใส่ของเต็มภาชนะแล้วก็ให้ไป จึงได้สมัญญานามว่าคนที่ไม่ถาม สมัยหนึ่งมีดาบสสองตนทรงอภิญญามีฤทธิ์มากเหาะลัดฟ้ามาจากป่าหิมพานต์เพื่อภิกขาจาร ดาบสทั้งสองได้เหาะลงไม่ไกลจากเรือนของสองสหายนั้น แล้วประคองภาชนะภิกษาเดินมุ่งหน้าสู่เมืองเที่ยวภิกขาจาร ชนทั้งสองนั้นเห็นพระดาบสแล้วก็มีจิตเลื่อมใส จึงไหว้แล้วรับเอาภาชนะภิกษาที่พระดาบสนั้นนำมานำเข้าไปภายในเรือนของตน เมื่อถวายภัตตาหารให้ฉันแล้วต่างก็รับปฏิญญาเพื่อให้มารับอาหารที่บ้านของตนเป็นประจำ ดาบสทั้งสองตน ตนหนึ่งชอบความเย็นจึงใช้ฤทธิ์แหวกน้ำผ่านมหาสมุทรลงไปพักผ่อนกลางวันในภพบาดาลของท้าวปฐวินทรนาคราช ได้เห็นทิพยสมบัติของพญานาคสวยงามน่าเพลิดเพลิน ดังนั้นเวลาจะให้พรอุปถากของตนจึงให้พรว่า จงสำเร็จเหมือนภพปฐวินทรนาคราช อุปถากจึงถามพระดาบสว่า ภพพญานาคเป็นอย่างไร พระดาบสจึงพรรณนาสมบัติของพญานาคให้อุปถากฟัง ทำให้ต่อจากนั้นมา อุปถากคนนี้จึงตั้งความปรารถนาเพื่อจะได้สมบัติพญานาคนั้น ส่วนดาบสอีกตนหนึ่งชอบไปพักผ่อนกลางวันที่ภพดาวดึงส์โดยพักอยู่ที่วิมานว่างเปล่ามีชื่อว่าเสรีสกะวิมาน ดาบสนั้นได้เห็นสมบัติของท้าวสักกะ ดังนั้นเวลาให้พรอุปถากของตนจึงให้พรว่า สมบัติของท่านจงสำเร็จเหมือนสักกะวิมาน อุปถากคนนั้นจึงถามพระดาบสถึงท้าวสักกะว่าเป็นอย่างไร เมื่อทราบถึงสมบัติของท้าวสักกะแล้วจึงทำความปรารถนาเพื่อจะได้ทิพยสมบัติของท้าวสักกะนั้น อุปถากคนแรกเมื่อละโลกแล้วได้ไปเกิดแทนที่ปฐวินทรนาคราชเห็นร่างกายของตนก็เกิดความร้อนใจว่า ดาบสผู้มาสู่ตระกูลของเราสรรเสริญสถานที่อันไม่น่าพอใจเลย ที่นี่เป็นสถานที่ที่จะต้องเลื้อยไปด้วยท้อง ดาบสนั้นคงไม่รู้จักที่อื่นที่ดีกว่านี้เป็นแน่ อุปถากคนที่สองก็ได้ไปเกิดเป็นท้าวสักกะเทวราชตามที่ตนปรารถนา ทุกๆครึ่งเดือนเมื่อถึงวันพระพญานาคนั้นจะต้องแปลงร่างเป็นเทพบุตรเพื่อไปเข้าเฝ้าท้าวสักกะพร้อมกับท้าววิรูปักษ์เสมอ ท้าวสักกะเห็นพญานาคนั้นมาแต่ไกลก็จำได้ว่าเป็นสหายเก่าจึงได้ถามพญานาคในขณะที่มาถึงว่า ท่านไปเกิดอยู่ที่ไหน พญานาคจึงตอบว่า ท่านมหาราชโปรดอย่าถามเลย ข้าพเจ้าไปเกิดในที่ที่ต้องเลื้อยไปด้วยท้อง ส่วนท่านได้มิตรที่ดีจึงได้สมบัติใหญ่เช่นนี้